สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ CT Home Channel ค่ะ วันนี้แม่บ้านมีทำคลิปนะคะเกี่ยวกับ เครื่องปรุงแล้วก็ ของใช้ในครัวนะคะที่แม่บ้านใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าแฮปปี้ค่ะ ก็เลยอยากจะเอามานำเสนอกับเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครจะสนใจเอาไปซื้อแล้วก็หรือไปตามหามาใช้กันนะคะ เพราะว่าแม่บ้านทดลองใช้แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันแฮปปี้จริงๆ ก็เลยอยากนำเสนอ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว พวกเครื่องปรุงจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องปรุงเซตเนี้ยแม่บ้านซื้อมาประมาณ 3 อาทิตย์เกือบ1 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่ายุ่งมากค่ะ ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูทีละตัวเลยนะคะ ว่าแม่บ้านซื้ออะไรมาบ้างเดือนที่แล้ว บางขวดก็เปิดใช้ไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ตัวแรกก่อนนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซอสทงคัตสึนะคะ ตัวซอสทงคัตสึตัวนี้แม่บ้านชอบใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นตัวที่ทานกับพวกของทอดของญี่ปุ่น เช่น หมูทอด ไก่คาราเงะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางครั้งแม่บ้านก็จะเอามาผสม กับตัววูสเตอร์ซอสกับซอสมะเขือเทศนะคะ ทำเป็นซอสฮัมบากุก็ได้นะคะ ก็จะมีอยู่ในหลายๆคลิปเลยค่ะ ที่แม่บ้านทำเอาไว้ เดี๋ยวอาจจะลองค้นๆแล้วก็ขึ้นลิงก์ให้ไว้ด้านบนนะคะ ตัวนี้เรียกว่าซอสทงคัตสึนะคะ หรือทงคัตสึซอส ทานกับของทอดค่ะ ราดมายองเนสนิดนึง อร่อยเลยค่ะ ตัวนี้แนะนำนะคะ ยี่ห้อนี้ ตัวที่2คือตัว น้ำมันงาค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันงาของญี่ปุ่น แม่บ้านต้องบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันงาถ้าหาซื้อง่ายๆนะคะ น้ำมันงาของจีนที่เราซื้อกันตามตลาดอะค่ะ แม่บ้านก็เคยซื้อมาใช้ทีเนี้ยมันเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าแม่บ้านเนี่ยเป็นบ้านที่อยู่กันแค่2คนกับพ่อบ้านนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆค่ะ บางทีเราซื้อน้ำมันงามาเนี่ย ขวดนึงมันใช้นานนะคะกว่ามันจะหมด พอเราซื้อของจีน อันนี้เราไม่ได้นั่นนะ แต่ว่าเราซื้อของจีนมาลองใช้ แบบราคาไม่เท่าไหร่อะค่ะ แบบ60-70อะไรอย่างเงี้ย พอมันเก็บเอาไว้อะ บางทีพอ2เดือนเอากลับมาใช้ที่กลิ่นมันหืน มันมีกลิ่นความหืน แม่บ้านว่าไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวแพ็กเกจหรือเปล่า แต่ตัวเนี้ย แม่บ้านซื้อของญี่ปุ่นกับของเกาหลีก็ใช้ดีนะคะ ตัวนี้ประมาณ150กว่าบาท แล้วก็หอม แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการเก็บเอาไว้ อย่างสมมติเก็บไว้ประมาณ 2-3 เดือน หรือ4เดือน เอามาใช้ก็ยังไม่มีกลิ่นค่ะ อาจจะเป็นด้วย ฝาของมันนะคะ ฝาของมันอะเก็บเรื่องของกลิ่นดี ไม่ให้เหม็นหืนนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ตามพวก ท็อปหรือ Max Value อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตัวนี้แม่บ้านไปสอยที่ ห้างฟูจิซูเปอร์นะคะ ปกติแม่บ้านจะเข้าไปที่ห้างฟูจิซูเปอร์เนี่ยเดือนละ1ครั้ง ห้างฟูจิซูเปอร์ก็คือจะเป็นห้างอาหารสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ซื้อมีทั้งของสดของแห้ง พูดง่ายๆซูเปอร์แม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะไปซื้อของกันที่นี่ แม่บ้านก็จะไปเข้าไปที่ในเมืองเนี่ยประมาณเดือนละ1หนนะคะ น้ำมันงาญี่ปุ่นนะคะ แนะนำถ้ามีโอกาสได้ลองดูนะคะ แม็กเวลูก็น่าจะมีนะ ขวดต่อไป อันนี้ค่ะ ซอสเทริยากิ ยี่ห้อคิโคแมน ปกติแม่บ้านจะซื้อ ตามเซเว่นนะขวดเล็กๆอะค่ะ ที่เป็นของยี่ห้อหนึ่งตัวทีนะคะ เอามาทานแล้วก็อร่อย แต่ว่า มันติดหวาน แม่บ้านเป็นคนไม่ชอบรสหวานหนักนะคะ ทีนี้เลยครั้งนี้ไปแล้วก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อนี้ ขวดนี้น่าจำไม่ได้ว่าซื้อที่ Max Value หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ จำไม่ได้ เอามาลองทำทานแล้ว อันนี้เปิดแล้วนะคะ เปิดแล้ว เปิดใช้ไปแล้ว กลิ่นดีค่ะ แล้วก็ หวานไม่เยอะ สิ่งที่แม่บ้านชอบคือหวานไม่จัดนะคะ ดีเลย เอามาทำปลาซาบะย่างซีอิ๊ว ถ้าเพื่อนๆเจอนะคะ ลองไปสอยมาลองกันดูนะคะ แม่บ้านว่าหวานน้อยกว่าของอีกยี่ห้อหนึ่ง นะ ลองดูขวดนี้ไม่แพงเหมือนกันค่ะ ไม่กี่สิบ ไม่กี่สิบเนาะ ใช้ได้นานด้วยค่ะ ขวดต่อไป เราจะมาดูกันที่อันนี้ คงเคยเห็นกันนะคะ ทั่วไปเลย ห้างทั่วไปมีหมดค่ะ ประมาณ 90 กว่าบาทหรือ100 แล้วแต่ว่าโปรโมชั่นของแต่ละห้าง จังหวะนั้นเราจะไปเจอ ราคาตอนไหนนะคะ ขวดนี้แนะนำให้มีติดบ้าน แม่บ้านเอามาใช้ทำซอสสปาเกตตี้ บางครั้งตื่นมาตอนเช้าๆ ไม่มีอะไรทาน มีขนมปังอยู่ในบ้าน ก็เอามาทาแล้วก็โรยชีสนิดนึง ก็ประหนึ่งมโนว่าได้กินพิซซ่านะคะ เอามา apply ทำได้หลายอย่างค่ะ ก็จะมีติดบ้านไว้ตลอดค่ะ แนะนำเช่นกันนะคะ แม่บ้านชอบตัวนี้เลยเป็นแบบ รสต้นตำรับ traditional เลยนะคะ ใช้ตัวนี้ลองดูค่ะ ขวดต่อไป ขวดต่อไป คุ้นๆกันใช่ไหมคะ ขวดนี้มีเอาไว้ทำไม แม่บ้านชอบเอามาผัดผักที่มันเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเมนู ผัดน้ำปลาค่ะ เช่นกะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็แม่บ้านเพิ่งจะได้ เมนูใหม่นะคะ เห็ดฟางผัดน้ำปลาค่ะ ลองทำทานแล้วประมาณ 2-3 ครั้ง ติดใจมาก เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะคะ ใช้ขวดนี้ขวดเดียวจบเลย อร่อย แนะนำเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยใช้กันอยู่บ้างแล้วเนาะ อันนี้แม่บ้านชอบค่ะ ก็แนะนำนะคะ ขวดต่อไปค่ะ ขวดต่อไป ปึ้ง โรซ่า ไลโคปิน ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ ขวดนี้ ปกติแม่บ้านจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นประจำ ขึ้นโต๊ะทำอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้วันนั้นน่ะไปสะดุด ตัวนี้เขาออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แม่บ้านเพิ่งจะได้ลองใช้ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว แล้วก็ซื้อขวดเล็กๆมาลอง ทีนี้ตอนนี้เขาออกแพคเกจจิ้งใหม่ แพคเกจจิ้งเนี้ยเพิ่งเคยเห็น แล้วชอบค่ะ คือ ตรงที่มันใช้สารสกัดหญ้าหวาน นะคะ แล้วก็ปกติโรซ่าทำออกมาแม่บ้านจะไม่ชอบซอสมะเขือเทศเขาตรงที่มันหวานจัด ตัวนี้ลองแล้ว หวานน้อย หวานไม่จัด หวานอยู่ในระดับที่เรารับได้ แล้วก็เขาเขียนเลยค่ะว่ามีสารสกัดหญ้าหวานแล้วก็เพิ่มไลโคปิน ก็เลยติดใจค่ะ ซื้อขวดใหญ่เลยรอบนี้ ตัวนี้ส่วนมากแม่บ้านจะ เอาไว้ผัดกับข้าว หรือกับข้าวผัดอะไรต่างๆ จะไม่ค่อยได้ใช้ขึ้นโต๊ะนะคะ ใช้ขึ้นโต๊ะจะเป็นซอสมะเขือเทศอีกอันหนึ่งของญี่ปุ่น อันนั้นจะแบบอร่อยมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่บ้านเอาให้ดู อันนี้ค่ะ จะเป็นของญี่ปุ่น ประมาณ100กว่าบาทเหมือนกัน ตัวนี้อร่อยมากเลย รสชาติไม่หวานจัดนะคะ ไม่หวานเลย แล้วก็ ฟิลมะเขือเทศเข้มข้น รสชาติอร่อยค่ะ จิ้มกับพวกเฟรนช์ฟราย อันนี้จะเป็นแม่บ้านจะใช้เป็นแบบเอามาจิ้มของโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่า อันนี้แพง <laughs> ต้องบอกว่าอันนี้แพง 100 ซอสมะเขือเทศ150กว่าบาท 160 170 มาบ้านว่ามันแพงนะ อันนี้ประมาณไม่กี่สิบค่ะ ก็เอามาผัดกับข้าวนะคะ ก็จะใช้แยกกัน ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ ขวดต่อไปค่ะ ขวดต่อไป ตัวนี้ เป็นน้ำดองผักค่ะ ผักดองของญี่ปุ่น ปกติเวลาทำผักดองเราต้องผสมน้ำส้ม น้ำตาลเกลือเอง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า เขาใส่คอนบุดาชิมาให้ด้วย ทำผักดองนะคะ ทำกับกะหล่ำปี ทำกับแครอทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะลองทำแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็จะมา รีวิวอีกทีนึงว่ารสชาติเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าโอเค มันง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ คือ ช่วงไหนที่เรายุ่งเราอยากทำผักดองก็เทปุ๊บ เอาผักขยำขยำขยำแล้วเข้าตู้เย็น เขาบอกว่าประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ทานได้นะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านอ่านให้อีกทีนึง เพราะแม่บ้านอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะ อันนี้อ่านไม่ออก เดี๋ยว ได้เรื่องยังไง ใช้ยังไงแล้วเดี๋ยวจะ ทำคลิปค่ะ แล้วก็แนะนำแยกออกมาอีกอันหนึ่งนะคะ ขวดต่อไปค่ะ ขวดต่อไป อันนี้ เพิ่งจะเจอในห้าง เขาเขียนว่าเป็นของอายัมนะคะ เป็นของอายัม แล้วก็เขาเขียนว่าเป็นกะทิออร์แกนิก สูตรไขมันน้อยกว่า ปึ๊บ คือแม่บ้านเนี่ย มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะคะ ต้อง control เรื่องของที่ แคลสูงๆ แต่เป็นคนชอบกินกะทิมาก กะทิทุกอย่าง มะพร้าวอะไรเอ่ย ชอบหมดเลย แล้วเราเคยซื้อกะทิที่เป็นธัญพืชมากิน แล้วเราว่ากลิ่นมันไม่ใช่อะ กลิ่นมันขัดความรู้สึก เราก็เลยไม่ happy กับตัวกะทิธัญพืชเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็พยายามจะตามหาอะไรที่มันเป็นกะทิที่เอามาทดแทนได้ ตอนนั้นก็ยังหาไม่ได้ เราก็จะกินกะทิปกติ แต่เวลากินกะทิปกติทีไรก็จะเกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายนะคะ ก็จะไม่สบายบอดเรื่อยๆ ตัวนี้ เขาบอกว่าเป็นออร์แกนิก แล้วก็ less fat ด้วย เดี๋ยวจะลองค่ะ จะลองทำ กับข้าวด้วยตัวนี้ดู แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึง เพราะว่าเพิ่งจะซื้อมาเลยค่ะ ยังไม่ได้ลองนะคะ ว่าเป็นยังไง ตัวต่อไปค่ะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อเพื่อนให้มาค่ะ เป็นน้ำปลาแมงดาค่ะ แม่บ้านลองแล้วมันเลิศมาก คนไหนที่เลิฟแมงดานะ แล้วอยากจะลองไปหาซื้อได้เลยค่ะ Shopee นะคะ นี่ ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะคะ ตัวนี้แม่บ้านเอามาทำอะไร แม่บ้านเอามาลองทำทอดปลาทูนะ แล้วเอาปลาทูขยำข้าวเหมือนข้าวแมวค่ะ ซอยหอมแดง ซอยพริกนิดนึง บีบมะนาว แล้วก็เอาน้ำปลานี้ลง หอม เลิศ ดีจริงๆ ทานกับวันนั้นแม่บ้านลองกับข้าวกับไข่เป็ดต้ม แล้วก็โรยน้ำปลาตัวนี้ตัวเดียว เอาอยู่เลยค่ะ เลิศมากจริงๆ หอม แนะนำค่ะ กลิ่นไม่ฉุนมาก เพราะถ้ากลิ่นฉุนมากๆ แม่บ้านก็ไม่สู้นะ ตัวนี้กลิ่นโอเค แล้วก็ ไม่เค็มมาก อร่อย เป็นความเค็มที่อร่อยอะค่ะ ปรึ้ม ตัวต่อไปจะเป็นเรื่องของแกดเจิตในครัวแล้ว ที่แม่บ้านเนี่ยใช้มาประมาณ 1 เดือนแล้ว และแม่บ้านก็จะชอบ ตัวนี้คืออะไร แม่บ้านลืม เดี๋ยวแม่บ้านขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น นะ นิดนึงก่อน ตัวนี้นะคะ เป็นที่วางทัพพีแล้วก็วางฝาหม้อ ซึ่งแม่บ้านบอกเลยว่ามันตอบโจทย์มากเลย เวลาแม่บ้านทำกับข้าว นึกออกไหมคะว่าเราจะทำกับข้าวในเตาอะ เราปิดฝาแกง แล้วเวลาเราเปิดเราหาที่วางไม่ได้ แล้วเราก็ต้องวางบนเคาน์เตอร์ ซึ่งมันสกปรก เนี่ยค่ะ เวลาเราฝาหม้อใช่ไหมคะ ต้มอยู่ในเตา เอามาวาง ต้องวางบนเคาน์เตอร์แล้วมันสกปรก แม่บ้านก็จะหงุดหงิดใจมากทุกครั้งที่เวลาทำกับข้าวว่า ฉันจะเอาฝาหม้อไปวางไหนดี แล้วแม่บ้านก็เจอตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ฝาหม้อมานะคะ วางปึ๊บ ดีไหมคะ เลิศมากเลย และตรงช่องนี้เราก็วางตะเกียบที่เราทำกับข้าว ทัพพีที่เราทำกับข้าวก็ได้ และปิดฝาหม้อ เลิศมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นไอเทมแนะนำนะคะ แม่บ้านใช้มาประมาณ2เดือนแล้วค่ะ ปลื้มมาก ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆ หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะ ไม่แพงค่ะ 30-40 มั้ง แม่บ้านซื้อไว้2ชิ้นเลย สต็อกเอาไว้1ชิ้น เนี่ยค่ะ มัน มันทำให้สะอาด ครัวเราเคาน์เตอร์เราก็จะไม่สกปรกด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางฝาหม้อเป็นที่เป็นทาง วางตะเกียบ วางช้อน เวลาเราทำกับข้าว วางทัพพี ดีงามมาก แล้วก็ล้างง่าย ล้างง่ายค่ะ เนี่ยนะคะ แนะนำ ตัวนี้แนะนำเลยจริงๆ ตัวสุดท้ายที่เราจะแนะนำกันนะคะ เป็นของใช้ในครัวเรือนอีกเหมือนกัน คือต้องบอกว่ามันเกิดจากแม่บ้านนะคะ ไปซื้อสาหร่ายตัวเนี้ยที่เขากินกับพวก นึกออกไหม กินกับพวก อะไรนะ ทาโกยากิอ่ะ หรือเอามาโรยข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินกับใส่พวกผัด ยากิโซบะอะไรต่างๆ ทีเนี้ยแม่บ้านน่ะจะเกิดปัญหาว่า อย่างที่บอกค่ะว่าที่บ้านอยู่กัน2คนบางทีซื้อมาเราก็กินได้นิดเดียวแล้วมันก็จะเหนียว เหนียวแล้วก็ เสียทิ้ง ทานไม่เคยหมดทิ้งก่อน ทีนี้แม่บ้านก็ไปเจอกล่องตัวนี้ใน Lazada มั้ง ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดนะ ประมาณไซส์นี้ประมาณ 120 มั้งคะ แล้วเขาบอกว่ามันเก็บความชื้น แต่ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อหรอก ยังไม่ปักใจซะทีเดียว แต่คิดว่าเอานะลองดู แล้วจะบอกเพื่อนๆว่าอันนี้คือสภาพที่เพื่อนๆเห็น สภาพที่เพื่อนๆเห็นเก็บ ตัวสาหร่ายเนี่ยค่ะ อยู่ในกระป๋องนี้เนี่ย อันนี้คือเข้าเดือนที่3แล้วนะคะ สาหร่ายยังคงสภาพ ไม่ชื้นไม่อะไรเลย เอามาทานกี่ครั้งก็ยังอร่อย แล้วกล่องมันปิดดีมากอะ คือราคา 120 บาทแล้วเก็บของเนี่ยเข้าเดือนที่3แล้วปกติมันจะต้อง สู่ขิตไปแล้วนะคะ <laughs> นี่ยังใช้ได้ดีอยู่เลย ก็เลยถูกใจค่ะ ติดใจ เลยสั่งมาอีก 4 กล่อง ตัวนี้นะคะ สั่งมาอีก4กล่องค่ะ สั่งมาทำไมเยอะแยะ ก็แม่บ้านก็เลยเอาได้ไอเดียว่าเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระปุกเกลือกระปุกน้ำตาลนะคะ ในครัว ไซส์นี้ประมาณ 60 บาทมั้ง จำไม่ผิด แต่ว่า เนี่ยค่ะ ใส่กระปุกเกลือกระปุกน้ำตาล พวกผงปรุงรสอะไรต่างๆนะคะ แนะนำค่ะ ไม่แพง แล้วก็มันวางซ้อนกันได้ สมมุติว่าในชั้นเนี้ยเราจัดแล้วเราก็วางซ้อนนี้นะคะ สวยงาม และไม่แพง ของแพงเราไม่ใช้เศรษฐกิจตอนนี้นะคะ เราต้องเป็นแม่บ้านฉลาด รัดเข็มขัดกันไว้ก่อนนะคะ ก็วันนี้จบคลิปแล้วเรื่องของเครื่องปรุง เรื่องของไอเทมที่อยากจะแนะนำ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ แม่บ้านจะมี ทำกับข้าวทานเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่คนเดียว จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปตามชมกันได้เลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะ แม่บ้านจะทำตัว ข้าวผัดปลาแซลมอน ไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปอันนี้ไปหรือยัง แต่ว่าวันนี้อยู่คนเดียวไม่อยากจะทำเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็ เลยเวลาอาหารกลางวันมาค่อนข้างนานแล้ว ส่วนผสมก็มีไม่เยอะค่ะ มีปลาแซลมอน ข้าว แครอท หอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ตัวนี้เนี่ยแม่บ้านใช้ ปลาแซลมอนที่เป็นแพ็คสำเร็จอะค่ะ ตัวนี้ได้มาเป็นแบบ เกรดไม่ใช่เกรดทำซาชิมินะ เป็นเกรดแบบต้องปรุงสุกอะค่ะ ก็จะซื้อมาประมาณถุงหนึ่ง500 กรัมนะคะ นี่แบ่งเอามาผัดข้าวนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือแม่บ้านจะเอาไว้ทำแซลมอนเฟลก เดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้นะคะว่าทำยังไงแซลมอนเฟลก วันนี้จะผัดข้าวผัดก่อน ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ 1-2 ช้อนโต๊ะ แต่วันนี้เนี่ยแม่บ้านจะมีทริคให้ค่ะ คือวันก่อนแม่บ้านนั่งดู คลิปของคนญี่ปุ่นเนาะ เขาบอกว่าเชฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาผัดข้าวผัดเนี่ยใช้ทริคนี้กันทำให้ข้าวสีสวยแล้วก็อร่อย แต่แม่บ้านน่ะใส่น้ำมันน้อยน้อยมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำทานเองอาจจะใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้นะ แต่ว่าแม่บ้านน่ะต้อง ดูแลเรื่องสุขภาพหน่อยนึง ก็เลยใส่น้ำมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดจนปลาแซลมอนสุกเลยค่ะ เมื่อกี้แม่บ้านแอบใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ เพื่อปรุงรสค่ะ เสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ก็เอาผงซุปไก่นะคะ ใส่ลงไปบนข้าวสวยค่ะ เป็นการปรุงให้รสมีให้ข้าวมีรสนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะในตัวกระทะนะคะ ผัดให้แครอทสุกก่อนค่ะ แครอทจะสุกค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ใส่หอมใหญ่ ข้าวผัดของแม่บ้านจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ทุกสูตร เพราะว่าแม่บ้านไม่ชอบ อันนี้เป็นส่วนตัวนะ แล้วก็ใส่ตัวเราจะได้ความหวานจากตัวหอมใหญ่ค่ะ และทริคที่เชฟญี่ปุ่นเขาทำนะคะ ก็คืออย่างนี้เลยค่ะ พอใส่ข้าวเสร็จก็ตีไข่ลงไปเลยค่ะ ราดลงไปบนข้าวเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฟแรงๆค่ะ ผัดให้เข้ากัน เชฟเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้สีข้าวเหลืองสวยทั่วกัน แล้วก็ ข้าวค่ะ ทุกเม็ดก็จะแบบ จุยซี่อ่ะ ชุ่มชื่นอร่อย แล้วก็ต้องผัดไฟแรงๆนะคะ ก็ต้องระวังเวลาผัด อย่าให้ตัว ชิ้นปลามันแตกนะคะ นี่แม่บ้านก็ลองทริคนี้ครั้งแรกนะ ที่แม่บ้านนั่งดู แล้วก็สุดท้ายก่อนจะขึ้นก็ใส่โชยุลงไปรอบๆกระทะนะคะ แล้วก็ผัดให้ข้าวอะค่ะมีความแห้งร่วนตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมค่ะ เป็นมื้อกลางวันง่ายๆนะคะ ที่ทำอยู่คนเดียวก็จะทำอะไรทานง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เครื่องปรุงใช้แค่โชยุอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ แม่บ้านไม่ใส่น้ำตาลเลย เพราะว่าจะใส่หอมใหญ่เยอะเพื่อใช้ความหวานจากหอมใหญ่นะคะ ทำให้เราไม่ต้องใส่น้ำตาลในข้าวผัดเลยค่ะ ตอนนี้แม่บ้านก็ใส่ต้นหอมลงไปแล้วนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปิดไฟเตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ วันนี้ก็อยากทำแบบเสิร์ฟแบบร้านคนจีนเนาะ เอาข้าวอัดใส่ลงไปในถ้วยอะค่ะ แต่ว่า แม่บ้านลืมไปว่าเวลาเราเอาข้าวใส่ถ้วยเนี่ยต้องกดลงไปให้แน่นๆเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวเราดูนะคะแม่บ้านไม่ได้กดให้มันแน่นนะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็ คว่ำใส่จานเลยมันก็ยังไม่ค่อยเป็นทรงดีเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆทำก็เอาช้อนนะคะกดข้าวลงไปให้มันแน่นๆนะคะเวลาที่คว่ำลงมามันก็จะเป็นทรงสวย ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นประมาณบ่าย 4 โมงแล้วค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปหา ข้าวทานแล้วนะคะ ก็ฝากเมนูง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ข้าวผัดปลาแซลมอนอยู่บ้านทานคนเดียวก็ได้ ถ้าเพื่อนๆมีผักก็เสิร์ฟเครื่องเคียงเลยนะคะเป็นแตงกวาวันนี้ผักในตู้ก็หมดแม่บ้านก็ทานเท่าที่มีเนี่ยแหละค่ะ ก็จบคลิปนี้แล้วนะคะทั้งแนะนำเครื่องปรุงแนะนำแกดเจิตในครัวแล้วก็ทริคการผัดข้าวผัดง่ายๆแบบเชฟชาวญี่ปุ่นนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ